แซกมาเปกุหลาบ สวัสดีน้องแซก น้องแซกหลานยายแหม่มเหรอ เป็นยังไงบ้างลูก เป็นยังไงบ้างครับ พี่เห็นในโพสต์ พี่เห็นในโพสต์ของน้องแซกเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่แซกหลานยายแหม่มเหรอ แซกมือกองตีประชุมแซกพี่เปหมีไปหนึ่งตัวพี่ต้องเล่นหมีกลับหนึ่งตัวน้องกลับขึ้นมา หมีหนึ่งตัวหมีหนึ่งตัวไปเติมเงินมา อร่อยครับ ต่างหูไม่หายจ้าต่างหูมีข้างเดียว อืม พี่ทินเหรอ สวัสดีเฮียสุทินด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ เอาวงออนเดอะลัสไปเล่นที่งาน หรือที่ระยองนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่ทินที่เมตตา วง ตาดำๆของพวกเรานะครับ บอกเลยว่า list เพลงวันนั้นพี่ทินจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับเดี๋ยวผมบอกให้น้องช้างแบบ จัด feel แคมป์แล้วก็จัด feel แบบ ขอบคุณพี่ทินมากๆนะครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ติดไป รีเป๊ผม ถ้าไม่ติดไปรีเป๊ปายจะไปด้วย ขอบคุณเนี่ยเอ๋ยด้วยนะครับ ขอบคุณใครอีกเนี่ย ขอบคุณหมามีตุ๊กตาด้วยนะครับ ถ้าสมมติมีงานไปเล่นที่นู่นก็จ้างวงพวกเราไปได้นะครับ ตอนนี้วงพวกเราว่างมากครับ แต่มีเล่น backup อยู่ ที่ติดต่อเข้ามา น้องแซคบอก เพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ เปลี่ยนโทรศัพท์ได้ ขอบคุณพี่ละไมครับ ขอบคุณนะครับ พี่ละไม คนสวย ไม่ดูซีรีส์หรอก เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง หึ อืม ลำโพงแล้วต่อเข้า living room สิ
ไม่ต้องร้องไม่เป็นไร อกแตกตายได้ยามที่เห็นฉันมีความสุขจะล้นออกมา แม้มองจากไกลไกล ไม่ต้องฝืน ลึกเข้าไป ความอิจฉาที่ฝังในใจลึกลงไปจนไหล ออกมา สิ้นศรัทธา
ใครถูกหวยเราอ่ะ ใครถูกหวยเราขอหมีหนึ่งตัวครับ ใครถูกหวยเราขอหมีหนึ่งตัวครับ ส่วนใครถูกลอตเตอรี่ขอหมีสองตัวนะครับอุ้ยขอบคุณครับ แล้วถ้าใครส่งหมีให้หนึ่งตัวก็ ขอให้ถูกหวยงวดหน้าครับ อุ้ยขอบคุณพี่แนนนะครับ ขอบคุณพี่น้ำปูครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งส่งอ่านไม่ชื่อไม่ทัน พี่แอปเปิลพี่กอกล้วย พี่อะไรเมื่อกี้ส่งหมีผิด พี่ใหม่ ไม่เอาหมีกอดๆแบบนั้นพี่น้ำผึ้งขอบคุณครับ ป่องแป้งขอบคุณครับ ชีวิตยังคงสวยงาม
ไม่ต้อง
ขอบคุณครับ
ใครเป็นใคร
พี่ปิ๊กเหรอ
ที่เห็นฉันมี
ขอบคุณครับแม่ส้มขอบคุณครับ พี่กันดาขอบคุณครับ
ไกลไกล ไม่ต้อง
พี่ทองกวม
ความอิจฉา
<laughs> อ่านไม่ถึง
ลงไปจนไหล
พี่แมงโก้ พี่แพนเค้ก แม่เอ๋ยขอบคุณครับ แม่สาแดนพี่น้อยขอบคุณครับ พี่ป๋องแป้งขอบคุณครับ มันนี่ มันนี่ขอบคุณครับ ไปไปเพิ่งเลยเพิ่ง พี่ซูก้า พี่ออย พี่พลอย อุ๊ยอุ๊ยอืมอืมแม่กระท้อนขอบคุณครับ พี่กอย แม่อ้อย แม่อ้อยขอบคุณนะครับ โมเม พี่แอม พี่โบ แบบ
ฉันยังจำได้ทุกเรื่องราววันนั้นที่ใช้ซ้ำๆถ้าให้พูดว่าลืมได้แล้วคือคำโกหกทั้งนั้น
ดูไลฟ์สดครั้งแรกดีใจมากขอบคุณครับ เชื่อมต่อลำโพงหนึ่งตัว อุ้ย พี่หน่อยขอบคุณครับ โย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 เจ๊แอ๋วขอบคุณครับเจ๊แอ๋ว เจ๊แอ๋วขอให้ถูกหวยนะครับ สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอ จื่อกันได้ไหม หมีตัวใหญ่ๆหมีตัวใหญ่ๆ โยนี่คือเสียงของเด็กวัด รีวิวห้องเหรอ ห้องไม่น่าไปรีวิวเลยเพราะว่าไปอีเกียมาซื้อของมาเพียบ อุ้ยใครส่งอะไรให้พี่โบขอบคุณครับ พรุ่งนี้จับฉลากงบร้อยเก้าเก้าครับ สำหรับพี่แฟนคลับคนไหนที่ อยากจะร่วม ส่งของขวัญมาจับฉลาก งบหนึ่งหมื่นบาทขึ้นนะครับ งบหนึ่งหมื่นบาทขึ้นเพื่อที่จะมาจับกับเรางบร้อยเก้าสิบเก้าครับ โอเค ถ้าใครอยากจับก็ส่งมาได้นะครับ อืมมันไม่เห็นอุปกรณ์ ใช่เดี๋ยวเริ่มไปก่อน ว่าซื้อลำโพงสองตัว เวลาฟังลำโพงแบบ home theater มันได้อรรถรสมากกว่ากัน ค้าขายเกินกำควรอะไรนะ ค้าขายเกินกำลวนราคามิตร มิตรภาพจ้า จับพรุ่งนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ
ถึงเธอแต่ทำไม่ได้สักครั้ง
ที่ส่งของขวัญมาให้กับเรา
จะลบเธอ
ขอเพลงอะไรจ๊ะขอมาได้เพลงละหมีหนึ่งตัวซออุ้มขอบคุณครับ
มีเรื่องอยากบอกให้รู้แต่เธอไม่จำเป็นต้องรู้ ชีวิตฉัน
อุ้ย
วันนี้มันเป็นอย่างไร ฉันอยู่ได้
ผมไม่มีหวยนะครับ
โดยที่ฉันไม่ลืมเธอได้แล้ว เรียนรู้กับการที่ต้องอยู่กับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ ฉันนึกถึงเธอแล้วฉันไม่ร้องไห้ ฉันอยู่ได้แล้ว
มาจากมาเลยสวัสดีครับ นี่ห่าว คนที่ขอขอเพลงมาส่งหมียัง ถ้าไม่ส่งหมีก็ไม่ให้นะ ส่งหมีหนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมอัพงานตารางงาน เดี๋ยววันมีงานเดี๋ยวอัพเลยครับ ซ้อมช็อกกับตารางงาน เดี๋ยวได้ช็อกเกิดช็อกช็อก ใครอยากฟังเพลงฉัตรนภาส่งจักรวาลมาครับ จักรวาลที่เยอะที่สุดนะครับ แม่ช็อกกับหนูทุกวัน แม่เป็นไรอะ เรื่องที่ช็อกในเดือนนี้เราอัด ไม่ใช่จักรวาลแบบนี้ครับพี่จาคะจักรวาลแบบใหม่จักรวาลที่มันใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเป็นมัลติเวิร์อะ ใหญ่ๆ
โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ
รถไฟพี่ตุ๊กตายูเคขอบคุณครับ
ที่ยังไม่เคยลืม จะสักวิ
อุ๊ยกินเนื้ออร่อยมาก ไม่กินเนื้อมาหลายวัน เดือนนี้ถ้าช็อกเราอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไง
ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรง
ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบ สามสิบ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบสามสิบล้าน ก็จะไปเที่ยวเลย เตรียมช็อกเตรียมช็อก ผม บอกเลยว่าทุกคนเตรียมช็อกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปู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 ไทยอร่อยชื่นใจ เด็กไทยทุกคน
ความผิดพลาด
ถ้าสมมุติแบบ
บ่เกิดกับโต
ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบจริงๆได้สามสิบล้านเหรอ
ว่าฮู้จั่งซี้
ไม่บอกดีกว่า เพราะว่าเคยบอกไปแล้วแล้วมันเริ่มถูกแล้วมัน
แต่ เวลา
มันทำตัวยาก
นะคือความจริง มวลสรรพสิ่งบ่อาจสิย้อนคืน
ซื้อไปแล้ว
พิจารณาแล้วให้เห็น
ซื้อไปแล้วจ้ะ
ใจ โลกนี้บ่มีไผบ่ผิดพลั้งแต่เกิดมา สุริยา
ยังไม่นอนเลยฝันแล้วใคร ไม่ได้ฝันนี่คือความจริงครับ
งามแยงให้เห็นส่องป่องไป
ถ้าถูกสามสิบล้านใช่ปะ
เก่าแล้วมือใด
สามวันสามคืน
ปล่อยวางสัง
พร้อมกับวงดนตรีที่เราชอบสามวันสามคืน ใช้เงินหมดสักประมาณ
คำว่าชีวิต
สามล้าน <laughs> อีกยี่สิบเจ็ดล้าน ไปเที่ยวรอบโลก
คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่า
จากงานวัด
ปัญหาก็ปัญญามาแก้ไข จังเอิ้นคนใดศาสตร์หนึ่ง
จากงานวัดแล้วกัน เดี๋ยวเอาเครื่องเล่นมาลงด้วยอยากเล่น คนที่พิมพ์ว่าพร้อมเมาพร้อมเมาขอโบนัสขอนู่นขอนี่ทุกคนก็ฝันเหมือนกันกับไปนี่แหละ ขอยืมเนี่ย ทุกคนก็ฝันเหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ
สุริยาทั้งฟ้าตะวัน
ดูแมวถอนเงินมาแล้ว
แดงส่องทางยังเย็
เปิ้ลกุลเลยนะ
นส่องป่อง
เงินหนอนเลยนะ
คิดนำแต่ความเก่า
โอ้โหไม่เจอหน้า
ว่ามือใดเจ้าสิเติบใหญ่
นานมาก
ปล่อยวางสร้างมันไปอย่าแบกไว้
เบียร์ฟรี
ในความคิด
ทุกอย่างฟรี
คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไป ถ้าคิดได้มือใดจังมีความหมายขึ้นมา คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่า
บุฟเฟ่เบียร์
รู้จากปัญหา
กินในงานเท่านั้นห้ามห่อ
มา
ใครห่อโดนปรับ
คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมา
แต่ห้าภาค
ถ้าคิดได้มือใดจังมีความหมายขึ้นมา
เออห้าภาคก็ดี
คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณ
ภาคละล้าน ห้าภาคห้าล้าน
เรียนรู้จากปัญหา
เหลือเงินที่ห้าล้าน
เอาปัญญามาแก้ไข
โอเค
จังเอิ้นคนใดศาสตร์หนึ่ง
โอเคโอเค โอเคโอเคห้าภาค สามสิบล้านนะถ้าถูกหกล้านไม่ไป ให้ถูกก่อน ให้ถูกก่อนฟรีแน่นอนทุกอย่างฟรีทุกคนเอามาแต่ตัวเลย เดินเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวมีคนใส่เสื้อผ้าเลยทุกคนเดินเข้ามาปุ๊บอ้าแขนอย่างนี้เลยเดี๋ยวมีคนสวมเสื้อผ้ากางเกงให้ แล้วก็เข้างานไป
คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจ
ใครไม่กินเบียร์ห้ามเข้างาน
น้ำจอกน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองฝ่ายดี
ทำบุญเก้าวัด
แต่
ทำบุญอะทำอยู่แล้ว
เขายิ้มส่งสายตาหวานหวานบ่ดนบ่นานก็ฮักเขา
เอ้าใครอะ
เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา โอ้ยสร้างคือได้ เป็นจังได
แจกอาหารเมื่อวานสนุกไหม
นี่ เขาเปิดโตกลับมาแล้วบ่ใจ
สนุกมากครับแล้วก็
สู ดท้ายก็เลยได้นั่งฮ้องไห้
แล้วก็สัมผัสถึงอะไรหลายๆอย่างเลย
น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า
ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะตั้งแต่ตอนเช้า เหมือนเห็นที่พี่เมย์อัพใช่ปะ
ได้เป็นคน
มันรู้สึกว่า
แต่บ่
เป็นการเริ่มต้นปีที่มันดีมาก
คนหักเป็นได้
เดี๋ยวทุกคนล้างกระดานห้ามมีคำว่าเหล้าห้ามมีคำว่าเบียร์ล้างออกล้างออกห้ามจกคา
ก่อนหัวใจบาง
จกคอหอก จกคอห้าแล้ว
นานหัก
เอาล้างออกล้างออก
เดียว
ล้างออก